สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู เราจะมาเฉลย ไอ้ที่มันอยู่ข้างบน ก็คือ สีส้มๆ นี่ครับที่เราถ่ายคลิปตำรวจจับโจร ช่วยแมวนะครับ กับน้องฟาฮัท น้องฟัดเป็นตำรวจที่ใส่หมวกทหารนี่ เราจะมาเฉลยว่าที่เราถ่ายไปเนี่ย สีส้มๆ ตรงนั้นมันคืออะไร นี่สีส้มๆ สีส้มๆ ตรงนั้นเนี่ย เราจะมาเฉลยว่ามันคืออะไร นี่ครับ สีส้มๆ ที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวเราจะไปเฉลยว่ามันคืออะไร ไปกันเลย มันก็คือ นี่ ห้องน้ำเราจะอยู่ข้างบนตรงนั้นนะ ข้างบนตรงนั้นห้องน้ำเรา นี่ครับ มันคืออันนี้นี่เอง นี่มันคืออันนี้ที่อยู่ข้างบน ห้องน้ำเราอยู่ข้างบนตรงนั้นนะ แล้วนี่ก็คือที่เราถ่ายสีส้มๆ นะ ทุกคนน่าจะเห็นแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเฉลยนะครับว่ามันคืออะไร ใครที่เคยดูคลิปตำรวจจับโจรของพี่ Abbas นะครับ ก็จะเห็น สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย